ให้มันมาเหอะใครก็มาเหอะสนงสเนปอะ
บ้านเล็ก
ดักเลย เวลาเนี้ย
เย้เดี๋ยวตัดคลิปนะรถตัดคลิปนะ
ให้มันดักเลย
ตัดคลิปส่งไปเลยนะ
มันดักไม่เจอหรอก MMR มันต่างกัน
เดี๋ยวตัดคลิปนะเฮ้ย
ตัวอะไร
ต้องใช้ตัดคลิปให้นะตัดคลิปให้หน่อย
MMR ไม่เจอแล้วหรอก MMR เอ้ยมาแล้วไอตัวเกาหลี น้องเนย
น้องนี่เหรอ ตอนนี้เจอตัวอะไรวะมึงอะ
เจอไม่รู้ยังเพิ่งเข้ามาอยู่เลย ฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงทดไหม
หรอ
เจอเบนซ์เหรอ
ไอ้ทศไอ้ทศอยู่บ้านฟ้าเหรอ
เฮ้ยเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด เอออยู่บ้านฟ้า เอ้ยไอเบนซ์บอกว่านะ
ไม่ใช่กูรอเล่นกับมึงอยู่นี้จะเป็นกูได้ยังไงเอ้า
อะไร
ฮะเออ
ไอ้ทศมาปั่นบ้านฟ้าเร็ว
เฮ้ยดูดิ มันแปลกๆทุกคน
มาช่วยปั่นหน่อย
แปลกๆอะไร
เออมันปล่อยชุบไฟเลยไอ้เบนซ์นี่แม่เอ้ยแอบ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 
แอบอะไรไม่ใช่กู
แอบ
ไอ้ทศมาช่วย
รอเล่นเซอร์กับมึงอยู่เนี่ย
แอบมันชุบไฟเลยเนี่ยโอ้โหตัวทองเยอะ แล้วก็ไม่บอกนะ โอ้โห
ไอ้ทศอยู่ไหนอะทศ
อยู่ในใจเสมอ
รถเมล์รถเมล์
เอ้ย
ทศอยู่ไหนอะทศ ไอ้ทศอยู่ไหนนะเสียไอ้ทศอยู่ไหน
ไอ้ข้าศึก มันมีข้าศึก
รถเมล์มั้ง
มันต้องถูกฆ่าเออมันยุคฆ่ามันมีข้าศึกเกมนี้มันมีข้าศึก
ไม่โดน
ยังไม่ไปอยู่
มันทำอะไรอยู่เสียไอ้ทศทำอะไรอยู่
มันฟ้ามันฟ้า มันฟ้ามันฟ้ามันฟ้า
เอ้ย ไอ้เสียย่าอย่าขี้โกงดิ ดีครับอายุแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยเราต้องปั่นไปเอ้ยเป็น
ไม่ถึง อะไร
เฮ้ยไอ้ทศมันไฟดีแอบอย่างเดียวเอง
กูไล่ ดเอาไว้อยู่มึงปั่นเลยปั่นฟรีปั่นฟรีตอนนี้ดาวไว้มันดึงนานนะ
โอ้
เดืออะไรก็แย่ละ
ไอ้ไว้มันเดินไว้มันดึงนานไว้มันดึงนาน
ไม่มีรูน
ไอ้ทศไม่ทำเฮียเนี่ยมันล้มอะทศไม่ทำ
เฮ้ยมันจุดไฟเลย
เอ้ยมึงแอบแล้วมึงเพื่อนมันจะลอย
เออไม่ทำอะไรเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ทศอยู่ไหนวะทุกคน
เอ้ยอย่าขี้โกงดิเอ้ยไม่จะ
กำลังไป
เฮ้ยเบนออกไปดิออกไปเดียวอย่าขี้โกงดิ
แต่ เฮ้ย
มึงออกมาดิไอ้ทศ แต่ย่าไอ้ทศอยู่ไหน
ไอ้ทศมันอยู่ล่างมันอยู่ล่างอยู่ล่าง
ไม่ใช่ ออกจากห้องนี้
ไอ้ทศอยู่ไหนบอกมา
เอ้ยคนขี้โกงฮะ
มันอยู่ล่างเอ้ยมันอยู่ล่างล่างซ้ายล่างซ้าย ปั่นอยู่ล่างซ้าย
เอ้ยเอาไอ้นี่ก่อนกูเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่มันแอบเนียนจัด
โอ้ ไอ้จะย่าลุกเองแล้วกันทดไม่อยู่แล้วทดปัดไฟดีกว่า ขำได้นะ report มาก
แต่ยากว่ะ
ขำได้หน้า report มากอ๋อ
ไอ้ทศปั่น ไอ้ทศไม่ทำอะไรเลยนะแอบอย่างเดียว
ปั่นอยู่แล้ว ไอ้เบนโดนปั่นแน่ไอ้เบนโดน
ตัวจัดนะ
หนึ่ง ไอ้มันหนึ่งเครื่องแล้วนะ
ไอ้ทศมาตัดคลิปอะไรนะ ตัดคลิปไว้นะ
แต่
ที่อะไรนะก็ดักมาเลยอะ
ไอ้ทศอยู่ซ้ายล่างเหรอไอ้ทศมึงมาจุกสิเร็ว
มาแล้ว ไม่โดนหรอก จะโดนได้ไงอยากกู เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมันหลอก ไม่โดน
<laughs>
เฮ้ยไม้อยู่ไหนอะ ไว้ติด
โอ้ รถ
โอ้มันใกล้ฮะมันโล่งฮะ
กูจะรั่วไอ้สัส
มาแล้วมา ไม่โดนหรอก จะโดนได้ไงอยากกู เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ยมันหลอก ไม่โดน
<laughs>
เฮ้ยไม้อยู่ไหนอะ ไว้ติด
โอ้รถ
โอ้มันใกล้ฮะมันโล่งฮะ เฮ้ยปั่นไฟปั่นหน้า เฮ้ยเพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่ เก่าขาวเฮ้ย ไอ้เทย่าไปหาเทย่าไปหาเทย่ามันไปหาเทย่าแล้ว อ่านภาษาไทยกูกำหมัดเลยนะงับ โอ้โหดูครีมก็มาดี
รถ
จะรอดไหมเจอพี่เบนซ์ ไม่น่ารอดอ่ะ ก็มาเหอะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผีซ้ำไอ้ผีซ้ำเอ้ยมันซ้ำ โอ้แย่แล้ววะมันตีนอนอ่ะ เฮ้ยโทเทมไอ้นี่มันมีของเล่นนะ
ไปชนแตะเร็ว
สเนปอยู่แล้วครับดูชุดดิ ฝาก report ด้วยนะ ชุดไฟปลอม โอ้มันขี้โกงอะ มันเห็นเราวะ เพื่อน ทศมีวงศานะ วงศาคณาญาติเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่โดน
เอ้ ย ไม่โดนหรอก โอ้โหมัน บิงแม่นนะมันบิงมาช่องเนี้ย เฮ้ย มันแต้มจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย แต้มน่าจะเยอะอยู่
มึงบอกมึงบอกว่ามึงจะจู้กูให้ยับเลยไม่เหรอ
ด่านมันโล่งอะ
ด่านมันโล่งเหรอด่านนี้นะ
เพื่อนมาเพื่อนมา เฮ้ยไอ้เพชรน่ะมันเข้าดีมันขี้โกงอ่ะ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องโยกไปปั่นตรงนู้นเว้ย
เราจะไป
มันกดตายากไปเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่โดน จะโดนได้ไง
มันไม่ได้วองหลังเลยมันกดตายากไปเลย ไอ้ทศจะไปไหนไอ้ทศ
โอ้ไม่ได้ว่ะ โกงอ่ะ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องโยกไปปั่นตรงนู้นเว้ย
เราจะพุ่งไป
ไม่โดน
กดตายากไปเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมันไม่ได้วองหลังเลยมันกดตายากไปเลย
จะโดนได้ไง
ไอ้ทศจะไปไหนไอ้ทศ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
แทงหลังป่ะทศแทงหลังป่ะ
แทงหลังแทงหลังแทงหลังดิเอ
รอบหนึ่งอีกรอบ
อมันมีนี่ เอาไปก่อนมันปิงไอพี่ตัวเนี้ย โอ้ไม่ได้มันโล่งอ่ะ โอ้
อะไรนะเดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเว้ยว่าไอ้ทศอะมันพูดอะไรกับผม มันบอกว่ามาเหอะจะจุกขยับเด็กสนุกสเนปเลยอะ AMR เรามาตากกันเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะเดี๋ยวผมให้คนตัดต่อผมขึ้นคลิปให้ดูนะ
ไอ้ซีซั่นมึงไปฟ้องไอ้เบสนะ ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เสีย
FC พี่ทศครับ
สรุปว่า AMR เราต่างกันไหม ทศ
มัน คือมันเข้ามาในดิสแล้วมาฟังแบบ ขอไปคุยในเกมไงมันก็เลยเล่นยาก
อะไรนะ
เป็นนะมันอยู่ในดิสด้วย ไปคนแรกเลยนะ
ถ้า เกิดสมมติกูไม่ได้เข้าฟังมึงจะจูได้ไหม
ถึงไม่ได้หรอ <laughs> แต่มันก็รู้ว่ามันมีจังหวะแบบจะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันหันควับเลยอ่ะ
จังหวะอะไรจังหวะอะไร <laughs> มึงก็ไม่ต้องพูดดิพูดทำไมอ่ะ
พอบอกว่า
มึงพูดทำไม
เพื่อนโคตรสวยเลยอะ
ไม่ก็กูเห็นมึงดังไงกูเลยด่ามึงซะหน่อยไงคนดู 4,000 ไม่ใช่เหรอ
เมื่อเช้าก็บอกว่าก็มาดิสเนปไม่เหรอ
มันเอา Nurse มาเลยอะไปถึงมันเล่น Nurse เลยอะ ไม่น่าล่ะ โอ้มันปล่อยไอ้กระยากแล้ว
ไอ้
ทำไมไอ้พวกนี้
ไม่
อยู่รถ
มันเป็นอะไรวะชอบ
ไอ้ทศมึงเปิดย้อนหลังยังช่องมึงอ่ะ
ไม่เปิดมีที่ไหนอะมั่ว
มันแล้วทำไมมึงถึงไม่เปิดแล้วทำไมคน
มันตัดต่อแล้ว
แล้วคนเขาจะไปดูคลิปย้อนหลังมึงยังไง
ม
สรุปว่า
ี
มีแล้วนี่หว่ามีแล้วสรุปไอ้ทศเป็นไงบ้างอ่ะโจกู
กี่แต้มมา ร้อย10,000โอ้โหดูมันเอาของมาดีบิงไก่อะ โอ้ ทิ้งใจอะกับริชาร์ด โอ้แล้วมันก็มีนี่สาวขาว
สรุป
ไอ
นะบอกจะจุกกู ไอ้ทศนี่มึงโดนแขวน2มึงโดนแขวน3ครั้งนะมึงได้แทงหลังด้วยมึงได้10,000นี่คือมึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะมึงโดนแขวน3 ครั้งแล้วมึงได้แทงหลังด้วยนะ
คือมันโล่งเว้ย
มึงแอบปั่นด้วยนะต้นเกม
โอ้
<laughs> มึงได้แค่10,000นะทศ